เอาเพื่อนจ๋าวันนี้มาร่วมกับ EMDISTRICT
ครับผม
เป็นไงฮะกับงาน
ครับ
แหล่ง hang out แห่งใหม่ของกรุงเทพ
อาจจะบอกว่า งานใหญ่มากใหญ่กว่าที่คิดแบบว่าเยอะมากๆเลยเพราะคิดว่าที่นี่จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่เป็นที่แบบ meeting ของแบบใครหลายๆคนเป็นที่ใหม่เลยซึ่งผมอยากจะบอกเลยว่ามีร้านค้าร้านอาหารอะไรเงี้ยเยอะมากเลย
ได้เดินดูบรรยากาศแล้วเป็นไงบ้างเฟิร์ส
ใช่เลย ผมว่ามันเหมาะกับคนรุ่นใหม่เนาะมันมีความแบบ chill สบายอะไรอย่างเงี้ยครับวันว่างๆอย่างแบบว่าวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากเลิกงานอย่างเงี้ยผมว่ามาที่นี่ก็แบบว่าโหดีเลยครับผม
สถานทำเลก็ใจกลางเมืองเนาะ
ใช่นั่งรถไฟฟ้ามาได้
ได้ก็สะดวก
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างก็แบบว่าคนรุ่นใหม่อย่างเราพอมาเห็นบรรยากาศที่นี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่า
มันรู้สึกว่า
ตอบโจทย์ชีวิตไหม
ผมว่ารู้สึกว่ามันเหมือนแบบว่าที่นี่มันแบบเป็นที่ของเราเลยอะมันเพราะว่ามันรู้สึกถึงเขาเรียกว่าอะไรอะมันอย่างที่ผมบอกมันเป็นแบบเหมือนแลนด์มาร์คใหม่เลยอะแบบรู้สึกว่าวันไหนที่ว่างจะต้องแบบชวนเพื่อนมา hang out ที่นี่อะครับแบบ มันมีครบเลยอะครับข้างล่างก็มีมอข้างล่างก็มีข้างบนก็มี
ก็ถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของรุ่นใหม่เนาะมันครบจบในที่เดียว
ใช่ครับ ใช่ครับแบบเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เลยแบบครบเลยครับผม
อ่ะเชิญชวนหน่อยสำหรับคนที่แบบอยากจะมาดูบรรยากาศแหล่ง hang out ใหม่ๆของกรุงเทพ
ครับผมครับผมก็อยากเชิญทุกๆคนนะครับผมมาที่นี่เลยนะครับผมEM WONDER นะครับผมก็อยากจะบอกเลยว่าเป็นแหล่ง hang out แห่งใหม่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับผมใครที่แบบว่างๆก็มาได้นะครับผมมาง่ายมากเลยมีBTS ครับผมอยู่ข้างหน้านะครับผมครับผม
ตัวเฟิร์สเองก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้ติดตามเยอะเหมือนกันปีนี้
ใช่ครับก็ขออนุญาตโปรโมทนิดนึงนะครับก็ตอนนี้ก็เฟิร์สก็มีโปรเจกต์อันใหม่นะครับผมชื่อว่าแวมนะครับก็พี่ไม้เป็นผู้จัดใช่เป็นพี่ไม้ทำเองอยากจะบอกว่าพี่ไม้ตั้งใจมากๆเลยแบบทำทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอุ๊ยผมอยากจะบอกมากว่าแบบทำทุกอย่างจริงๆพี่ไม้แบบเป็นทุกอย่างให้กับโปรเจกต์นี้แบบรู้สึกแบบนับถือพี่เขามากแบบ work งานแบบหนักมากๆอะไรเงี้ยครับก็ฝากแวมด้วยนะครับผม
งานเปิดตัวมันก่อนก็ดูยิ่งใหญ่มากคนไปกันเยอะมากเลยครับงาน
มัน ผมรู้สึกว่าโหมัน เป็นอะไรที่เราใฝ่ฝันแบบว่าอยากจะร่วมงานมากเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบทุกคนเหมือนมี goal เดียวกันในงานนี้ทุกคนมี goal เดียวกันแบบว่า production ยิ่งใหญ่มากครับผมก็เท่าที่ดู teaser ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดู teaser แวมก็ดูได้นะครับใน YouTube พิมพ์คำว่าแวมก็เจอแล้วครับผม
spoil นิดนึงได้ไหมว่าความยากง่ายหรืออะไรยังไงขนาดไหน
ครับ เอาเป็นว่าอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เรายังไม่เคยเล่นเป็นเขาเรียกเป็นบทใหม่ที่เรายังไม่เคยเล่นก็จะมีความยากแต่ว่าเรื่องของบทหรือว่า detail ต่างๆอะไรเงี้ยอาจจะต้อง เดี๋ยวรอบทเสร็จก่อนครับผมใช่ก็เดี๋ยวจะถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ
ตัวเฟิร์สเองต้องเตรียมตัวยังไงครับแบบโปรเจกต์นี้
ครับ เราก็รู้สึกว่าโอ้เกือบอ๋อโอเค เอาจริงๆก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกัน ว่าถ้าอย่างเรื่องนี้เป็นแวมก็แวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องไปทำการบ้านแบบว่าไปดูหนังเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบ แวมไพร์มีรูปแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึก ค่อนข้างยากกับตัวเองมากๆเลย
เป็นเรื่องแรกเลยที่ต้องรับบทเป็นแวมไพร์สำหรับ
ใช่เป็นใช่ครับก็เป็นเรื่องแรกเลยที่แบบ เล่น
แรก
<laughs> เกือบแล้วเป็นเรื่องแรกที่เล่นแล้วมีแวมไพร์อยู่ในเรื่องครับผมใช่
สำหรับเส้นเรื่องของเรายากไหมดูแล้วว่าเส้นเรื่องของตัวเราเองก็ต้องรู้สิครับว่าเส้นเรื่องมันจะเป็นยังไง
ครับ คร่าวๆเท่าที่เฟิร์นรู้แล้วกัน จริงๆค่อนข้างยากเหมือนใน teaser ครับก็จะเห็นมีแอคชั่น มีความโรแมนติกอะไรแบบเนี้ยครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับผมเพราะว่าผมคิดว่าโปรเจกต์เนี้ยโปรเจกต์แวมเนี่ยน่าสนใจมากๆแน่ๆครับแล้วก็ ผมคิดว่าน่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนครับผม
เมื่อกี้ spoil มานิดนึงว่า production ค่อนข้างยิ่งใหญ่มาก
โอ้ยิ่งใหญ่ครับ
มันยิ่งใหญ่เบอร์ไหนลอง spoil ดูสิ
ผมรู้สึกว่าแบบตอนเขาเรียกว่าถ้าเราคือผมลองมองตัวเองเป็น คนดูผมรู้สึกว่าตอนที่ผมดู teaser ครับแบบ production ใหญ่มากแบบรู้สึกเหมือนแบบ มีพี่ไม้แบบมีความแบบ slow motion มีระเบิด มีความแบบหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ใครเป็นคนทำเรื่องนี้แบบ production ใครแบบอยากรู้มาก ๆ เพราะว่าแบบรู้สึกถึงความแบบมันสมจริงมาก ๆ เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ รู้สึกมันแบบมันน่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ
เรียกว่าถ้าผู้ชมได้ชมก็คือไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ครับก็คืออยากให้ทุกคนรอครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าสมมุติว่ายังแบบเฮ้ยยังตื่นเต้นยังอยากรอดูอยู่สามารถ กลับไปดู teaser ของแวมได้ครับผม
ปีนี้ได้ดูกันไหมเฟิร์ส ปีนี้ได้ดูกันไหม
<laughs> อันนี้อาจจะต้องรอทางพี่ไมค์ confirm อีกทีหนึ่งนะครับ ใช
แต่ตอนนี้โปรเจกต์มันเริ่มถ้าในมุมของนักแสดงมันเริ่มไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับโปรเจกต์นี้
่ ก็เปิดตัวไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ teaser ก็ on แล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยก็ผมว่าน่าจะประมาณแบบ เท่าที่ทุกคนเห็นก็ประมาณแบบ ประมาณ3ถึง10แล้วกัน3ถึง10%ใช่ครับผม
แต่ว่าในปีนี้ก็จะมีเรื่องหนึ่งที่กำลังจะ on air แล้วของเรา
ใช่ครับ ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเนาะนอกจาก Exit ครับผมมันก็ยังมีเอ้ยไม่ใช่นอกจากแวมก็ยังมีหนังอีกเรื่องหนึ่งครับผมชื่อว่า
แฟนน่าจะมี
Exit ครับผมก็ on ในปีนี้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม แล้วก็แอบแอบไปดูเขาเรียกว่าดูนิดๆหน่อยๆแบบพี่เขาก็อัปเดตให้ดูว่าแบบตอนนี้ถึงไหนแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยรับรองได้ดูภายในปลายปีนี้แน่นอนครับ
เพราะอันนี้คือเป็นภาพยนตร์เหรอ
จะเป็นภาพยนตร์ครับใช่
ภาพยนตร์เลย
ใช่
ปีนี้ได้ดูกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เรื่องราวมันเป็นยังไงพอจะ spoil ได้ไหมเรื่องเนี้ย
ได้ เขาเปิดตัวไหม <laughs> ได้
spoil แบบไม่ spoil
spoil แบบไม่ spoil คือผมอะหลุดเยอะมากเพราะว่าอย่างแวมอย่างเงี้ย ก็แอบแอบว่างๆแต่อันนี้อย่างExit อย่างเงี้ยครับก็เกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นแล้วกันที่ต้องมีความ survival มันจะมีแบบการเอาตัวรอด
รับก่อนก็ได้ลูก
ไม่ได้แล้วครับ โอ้รอมากเลย ครับ
มาต่อ
ได้ครับ
กลุ่มวัยรุ่นเกี่ยวกับการ survivor ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็ Exit อะ <laughs> ก็ Exit มันก็เกี่ยวกับการเอาตัวรอดของวัยรุ่นนะผมเข้าไปในสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะบอก detail มากไม่ได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวยังไงรอ teaser ผมว่า teaser น่าจะไม่นานน่าจะทุกคนน่าจะได้ดูครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามอีกนิดเดียวนะครับผม
แล้ว character มันต่างจากแบบแวมเยอะนะครับ
ครับ
Exit กับแวมต่างกันไหม
อ๋อผมเหมือนผมเคยพูดว่าไม่พูดดีกว่าผมว่าผมไม่น่าเคยพูดเอาเป็นว่าจริงๆค่อนข้างต่างเหมือนตอนนี้ผมแบบโชคดีมากๆเลยที่ได้ทำโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ที่ต่างกันไปหลายๆตัวละครก็มี <laughs> พี่เมื่อกี้พี่แบบเฮ้ย หลุด spoil ซะหน่อย จริงๆหลายๆโปร สองโปรเจกต์นี้ต่างกันค่อนข้างมากครับผมก็อันแนวหนึ่งก็เป็น survival อีกแนวหนึ่งก็เป็นแนวแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกว่าก็คือค่อนข้างต่างกันเลยทีเดียวครับผม
แล้วถ้าในอนาคตแบบได้รับบทเราแบบมีบทที่เราอยากจะเล่นไหมแบบความท้าทายในตัว
อืม ครับ มีอีกบทหนึ่งที่ตัวเองอยากเล่นตั้งแต่เด็กแล้วแบบว่า อยากมากๆเลยอ่ะมันคือผมอยากเล่นแบบแนว survival ที่มีซอมบี้แบบ มันน่าเล่นมากแบบผมชอบแนวซอมบี้มากๆเลยครับผมก็อยากลองวิ่งหนีดูอยากแบบ อยากเห็น makeup แบบ makeover ที่เป็นแบบซอมบี้น่ากลัวน่ากลัวดูครับผม
แต่แวมไพร์ก็วิ่งหนีได้นะแสดงว่าไม่ต้องวิ่งหนีหรอก
อาจจะมีวิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างเดี๋ยวต้องดูต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวเดือนหน้าจะไปแบบ fan meet ที่ญี่ปุ่นอีก
ครับ อ๋อใช่ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับเดือนหน้าก็มี fan meeting เขาเรียกว่าเหมือนมินิคอนเสิร์ตของเฟิร์สนะครับผมที่ญี่ปุ่นนะครับผมก็ใครที่อยากดูก็ตามไปได้นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับผมใครที่อยู่ที่ญี่ปุ่นก็รอดูได้นะครับ
กี่รอบแล้วเนี่ยกับการไปญี่ปุ่นเฟิร์ส
ปีนี้ญี่ปุ่นกี่รอบแล้ว
เออ
ผมไม่แน่ใจว่าปีนี้เท่าไหร่แต่ว่าเหมือนเพิ่งคุยกับพี่ผู้จัดการแบบว่าเออเราไปญี่ปุ่นเนี่ยมา9ครั้ง9ครั้งได้แล้วก็โหค่อนข้างเยอะมากจริงๆต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับที่แบบว่าคอยสนับสนุนเนาะเพราะว่าแบบถ้าไม่ได้พี่ๆแฟนคลับเนี่ยเราคงไม่ได้ไปแบบว่าเยอะขนาดนี้ครับผม
9 ครั้งที่ไป
ครับ
เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรของแฟนกับเราบ้างไหม
เราเริ่มเขาเรียกว่าเราเริ่มรู้มุม ว่ารู้มุมเที่ยว
อ่า
เริ่มรู้ทุกซอกทุกมุมแล้วว่าเออเราจะไปที่ไหนดีไปแบบพักผ่อนที่ไหนได้บ้างแต่ว่าอย่างเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยครับก็เริ่มชินมากขึ้น
เริ่มรู้มุกไปว่าจะต้องเล่นมุกอะไรกับเขาหรือว่าอะไรเงี้ย
อันนี้บางทีเราก็เล่นก็แอบเขินบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ชินหมายความว่าแบบเออเราตอนแรกๆเราจะตื่นเต้นมากๆว่าแบบเฮ้ยเราจะทำตัวยังไงดีแบบเราก็แบบไม่เคยทำงานต่างประเทศแต่พอได้ทำมากๆขึ้นเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าแบบอ๋อโอเคเราต้องทำงานกับต่างประเทศนะต้องแนวนี้ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เจอแฟนๆแบบว่ามาแบบมานั่งดูผมร้องเพลงมานั่งดูแบบผมแสดงหรือว่ามานั่ง talk อะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่โผล่ไปอเมริกาบ่อยๆมีอะไรหรือเปล่าคะ
อย่างรอบที่แล้วไป อเมริกาอย่างเงี้ยครับผมก็ไปเหมือนเป็น fan meet ครับแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ แอบแอบบอกได้นิดหน่อยก็ยังมีแบบว่าโปรเจกต์ของต่างประเทศอย่างเงี้ยครับผมก็แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเฟิร์สจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเค ขอบคุณครับเฟิร์ส
ขอบคุณพี่มากๆนะครับ
Welcome to Star Society.